บทที่ สิบเก้า พร้อมเจรจา อย่าย้ายพวกมันทั้งหมด ถ้ากล้าขยับก็ฆ่าพวกเจ้าซะพบบอกว่ามันงุนงงมาก ผู้บัญชาการอีกฝ่ายส่งข้อความที่สองเกี่ยวกับเจ้าชายทั้งเก้า หือ อย่าอ่านนะ เจ้าชายทั้งเก้าถูกจับกุมและนำตัวเข้ารับโทษโดยฝ่ายเราในข้อหาโจมตีเรือพลเรือนของสหพันธรัฐของเราเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนนี้เมื่อพิจารณาว่าเขาเป็นสมาชิกของราชวงศ์ในอาณาจักรของคุณคุณจึงได้รับการอนุมัติให้ส่งบุคลากรที่เกี่ยวข้องไปที่พิกัดต่อไปนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดการอาชญากรรม เมื่อผู้บังคับบัญชาฟังเนื้อหาข้อความที่ผู้ช่วยของเขาอ่านใบหน้าที่แดงก่ำก็แทบจะกลายเป็นหน้าดำ เนื้อหาเข้าใจได้ไม่มีปัญหา อย่างไรก็ตามในแง่ของเนื้อหาเหล่านี้ทำไมมันถึงฟังดูถูกขนาดนี้ โต้องค์ชายทั้งเก้าตกอยู่ในมือของมนุษย์แล้วเหรอ ส่งข้อมูลไปที่เบสแคมป์ทันทีแล้วตอบกลับอีกฝ่ายข้างทางเรากำลังติดต่อกับเบสแคมป์และปล่อยให้พวกเขารอ ใช่ ในวงโคจรของดาวพฤหัสบดีในเรือธงของกองทัพที่สามของ Imperial Guard of Ox ผู้บัญชาการได้รับข่าวกรองล่าสุดจากกองเรือลาดตระเวนเกี่ยวกับเจ้าชายทั้งเก้า หือ เร็วข่าว ใช่ วันนี้ทีมลาดตระเวนหมายเลข ศูนย์ สาม หนึ่ง ของเราพบกับกองเรือมนุษย์ระหว่างปฏิบัติภารกิจ จากนั้นกองเรือมนุษย์ก็ส่งข้อความแจ้งว่าเจ้าชายทั้งเก้าอยู่ในมือพวกเขาแล้ว และขอให้เราส่งคนไปยังพิกัดที่กำหนดเพื่อเจรจา ถ้าเจ้าชายทั้งเก้ายังอยู่ที่นั่นก็ไม่เป็นไร แต่มันลำบากใจมากมนุษย์จะทำคำขอแบบไหนไม่ต้องเดาหรือรู้ต้องเป็นคำขอที่เราต้องออกจากระบบสุริยะ อดัมขมวดคิ้วสิ่งนี้ช่างลำบากจริงๆ และเมื่อพิจารณาจากการกระทำของมนุษย์เขาน่าจะรู้ถึงสถานะที่สำคัญขององค์ชายทั้งเก้าแล้ว ดังนั้นในการเจรจามนุษย์จะยึดประเด็นนี้ไว้และใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอย่างแน่นอนความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือให้เราถอนตัว ประเด็นคือถ้าฉันยอมรับเงื่อนไขการล่าถอยแม้ว่าฉันจะช่วยเหลือเจ้าชายทั้งเก้าฉันจะถูกจักรพรรดิประหารชีวิตเพื่อเกษียณ จะต้องมีวิธีที่จะบรรลุทั้งสองอย่าง ผู้ช่วยกองทหารองครักษ์ที่สี่อยู่ที่ไหน ท่านผู้บัญชาการด้วยการประกาศครั้งล่าสุดพวกเขาเพิ่งล่าถอยจากแนวหน้าของจักรวรรดิคาบัตเพื่อไปให้ถึงฝั่งของเราเราต้องผ่านเส้นทางดวงดาวทั้งเจ็ดดวงและจะใช้เวลาอย่างน้อยสิบปี สิบปีเหรอใช่ คุณจัดเรือรบและฉันจะเจรจาเป็นการส่วนตัว ผู้บังคับบัญชามันจะเสี่ยงเกินไปสำหรับคุณที่จะไปเป็นการส่วนตัวหรือไม่ คุณคิดอย่างไรยกเว้นกองเรือคุณจะไม่จัดกองเรืออื่นให้รักษาระยะห่างตามบ้างไหม และฉันไม่คิดว่ามนุษย์จะทำอะไรมากมายนักในการฆ่าคนที่กำลังจะเจรจา ครับท่านผู้บัญชาการข้าจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ แถบดาวเคราะห์น้อยพื้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กองเรือลาดตระเวนของจักรวรรดิออส ผู้บัญชาการโทรกลับจากค่ายฐาน อ่าน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะไปเยี่ยมคุณด้วยตนเองเพื่อเป็นประธานในการเจรจาภายในสองวันแต่ไม่มีใครสามารถเปิดเผยตัวตนของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและสามารถส่งข้อมูลนี้ให้กับมนุษย์ได้พบทบมาด้วยตนเอง เสี่ยงเกินไปใช่ไหม ข่าวนี้ทำให้ผู้บังคับบัญชามึนงงเล็กน้อย โดยปกติแล้วควรจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเจรจาต่อรอง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันจะจบแล้ว ช่วยฉันขอการสื่อสารทางวิดีโอของอีกฝ่าย ใช่ ภายในเรือธงของหน่วยเฉพาะกิจ หนึ่งร้อยหนึ่ง ผู้บัญชาการอีกฝ่ายต้องการการสื่อสารทางวิดีโอ คาดว่าจะมีผลเชื่อมต่อมัน ใช่ ในไม่ช้าหน้าจอเสมือนจริงก็สว่างขึ้นต่อหน้ากัปตันและปีศาจสีแดงก็ปรากฏตัวขึ้น Advertise with Edis ฉันคือจักรวรรดิออกซ์อยู่ในหน่วยเติร์ดกัสขอผู้บัญชาการหน่วยสอดแนม ศูนย์สามหนึ่งลอส คุณพูดได้แล้วค่ายฐานของคุณตอบสนองต่อคำขอของเราอย่างไร เห็นได้ชัดว่ารอสมัยพอใจอย่างมากกับทัศนคติของหลิน ฟาน ฉันได้รายงานครอบครัวของฉันแล้วจึงเป็นมารยาทที่ถูกต้องในการรายงาน แต่ตอนนี้สถานการณ์กลับดีกว่าคนอื่นๆ และโลก็ไม่กล้าที่จะออกอาการบ้าระห่ำ ทุกคนรู้ดีว่าหากองค์ชายทั้งเก้ามีคดีบางทีทุกคนในกองทหารทั้งหมดอาจถูกฝังไว้กับพวกเขา ฐานทัพได้ส่งผู้เจรจาไปแล้ว และพวกเขาจะมาถึงที่นี่ภายในสองวันคุณวางแผนจะจัดสถานที่เจรจาอย่างไร ง่ายๆเรานำวัสดุมาเราสามารถสร้างสถานีอวกาศง่ายๆที่นี่ได้ในสองวันขณะนั้นทั้งสองฝ่ายใช้เรือรับส่งส่งคนเข้าร่วมการเจรจาได้สูงสุดหกคนเท่านั้น ใช่แต่หลังจากที่คุณสร้างสถานีอวกาศแล้วเราจำเป็นต้องตรวจสอบว่ามีภัยคุกคามหรือไม่ ฉันเห็นด้วยแต่ฉันต้องตรวจสอบกับบุคลากรของเรา โอเคฉันเห็นด้วย เอาล่ะฉันจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อฉันพร้อม ลิ้นแฟนตัดการสื่อสารทันที มนุษย์ปีศาจ ผู้ช่วยเหลียงคุณกลัวมันหรือเปล่า โดยทั่วไปแล้วผู้หญิงก็กลัวปีศาจใช่ไหม น่าเบื่อ เหลียงเสวียไม่ต้องการตอบคำถามด้านโภชนาการของหลินฟาน ดังนั้นเธอจึงกรอกตาแล้วพูด จริงๆแล้วคุณดูสวยนะเวลาที่คุณกรอกตา ผู้บัญชาการโปรดเคารพตัวเองในระหว่างภารกิจ โอ้หลังจากภารกิจเสร็จสิ้นคุณจะทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการใช่ไหม เมื่อมองไปที่ลินแฟนที่กำลังมองเขาด้วยรอยยิ้มเลียงช่วยก็กัดฟันอย่างขมขื่นและหันศีรษะไปตรงๆโดยไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ผู้ช่วยเหลียงตอนนี้อยู่ระหว่างภารกิจในฐานะผู้ช่วยของฉันคุณกำลังทำอะไรหันหลังให้ฉัน คุณ อย่านะไปจัดการมันเอาโมดูลสถานีอวกาศง่ายๆที่เราเอามามาประกอบมัน เอาละยูยูอ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ยู แคน ชู ดอท คอม ฉันจะจัดการให้ทันที เหลียงเสวียเพียงแค่กัดฟันและพูดทีละคำ ด้วยความช่วยเหลือของหุ่นยนต์จำนวนมากไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็มีการสร้างสถานีอวกาศชั่วคราวขึ้นและแม้แต่อุปกรณ์แรงโน้มถ่วงเทียมก็ถูกติดตั้ง จากนั้นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองเรือออกซ์หลายคนก็เข้าไปในพื้นที่และตรวจสอบภายในเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอันตราย สองวันต่อมากองเรือขนาดกลางของจักรวรรดิออกก็มาที่นี่แน่นอนว่าแอดัมส์ไม่ได้ใช้เรือประจันบานไทเทนขนาดใหญ่ของเขาเมื่อเขามาถึงแต่ได้ใช้ battle cruiser แทน ขณะนี้เขาได้ถอดเครื่องแบบผู้บัญชาการและสวมชุดข้าราชการแล้ว นั่นเป็นสถานที่เจรจาชั่วคราวที่พวกเขาตั้งขึ้นเหรอ ครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดรอสบอกว่าหลังจากการก่อสร้างเขาได้จัดให้มีคนขึ้นลงเพื่อตรวจสอบภายในและภายนอกเพื่อความปลอดภัย เอาล่ะไปกันเถอะ หลังจากที่อดัมพูดจบเขาก็มองไปที่ผู้เจรจาทั้งห้าที่อยู่ด้านข้าง จากนั้นทั้งห้าคนก็เดินตามอดัมออกจากสะพานอย่างมีสติ กว่าสิบนาทีต่อมาเรือรับส่งของทั้งสองฝ่ายก็มาถึงสถานีอวกาศ หกคนที่อยู่ข้างจักรวรรดิโอ๊กส์คืออดัมส์และผู้เจรจาห้าคน ฝ่ายรัฐบาลกลางเป็นทีมเจรจาที่นำโดยเอ็ดและหลินฟาน เดิมทีลินแฟนไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมแต่เมื่อสองวันที่แล้วระบบได้ออกงานให้กับลินแฟน งานสามเข้าร่วมในกระบวนการเจรจาตลอดกระบวนการทั้งหมดและจะพบกับคู่ต่อสู้หลักในระยะสั้นของคุณผู้บังคับการแอดัมส์ทำสำเร็จเพื่อรับรางวัลความสามารถในการขับเคลื่อนเครื่องจักรเพื่ออัปเกรดเป็น เอ ลินฟานจึงเลียหน้าของเขาเรียกลุงเอ็ดนับครั้งไม่ถ้วนและแสดงขีดจำกัดล่างอย่างเมามัน ในที่สุดก็ได้รับคุณสมบัติในการเข้าร่วมและตรวจสอบ บทที่ ยี่สิบ ข้อตกลงสงบศึก เมื่อพูดถึงภารกิจที่ สาม ที่เผยแพร่โดยระบบลินแฟนมีการคาดเดามากมาย ประการแรกระบบจะไม่ปล่อยงานที่ไร้ความหมายและจะไม่ให้รางวัลที่ไร้ความหมาย คราวที่แล้วฉันก็ให้ความสามารถส่วนตัวกับตัวเองกระทันหันการขับเครื่องจักรแต่คราวนี้ฉันปล่อยงานกระทันหันและรางวัลก็คือการขับรถเครื่องจักรได้รับการอัปเกรดเป็น เอ สิ่งนี้ทำให้ลินแฟนกังวลมาก ในฐานะมนุษย์ที่มี ไอ คิว ระเบิด และมีสมองที่พัฒนาอย่างมากลินแฟนคาดเดาความเป็นไปได้นับร้อยอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามลินแฟนเชื่อว่าสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือเขาจะเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างในอนาคต และต้องการความสามารถในการขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักร แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ลินแฟนต้องการพิจารณาในตอนนี้ในขณะนี้เขายังคงสงสัยมากขึ้นเกี่ยวกับผู้บัญชาการกองทัพของ Auxiliary Empire ที่ถูกกล่าวถึงในภารกิจของระบบ เขาจำได้ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายบอกคือมีเพียงผู้เจรจาธรรมดาเท่านั้นอย่างไรก็ตามลินแฟนจะไม่สงสัยในระบบเนื่องจากระบบได้กล่าวไว้จึงเป็นที่แน่นอน ในไม่ช้าบุคลากรจากทั้งสองฝ่ายก็เข้าสู่สถานีอวกาศชั่วคราวภายในมีโต๊ะยาวางอยู่โดยมีเก้าอี้หกตัวเรียงกันด้านซ้ายและขวา หลังจากนั่งลงแล้วลินแฟนก็มองไปที่ออคีอันส์ทั้งหกตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามและล็อกตัวที่นั่งอยู่ด้านบนอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าคุณสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีของผู้เหนือกว่าจากเขานี่ควรเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอดัมตามที่ระบบบอก เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองของลินแฟนอดัมก็มองไปพร้อมกับสายตาที่สะดุดตาของเขา นี่ไม่ควรเป็นนักเจรจาใช่ไหม หลังจากดูลินแฟนสักครู่อดัมก็ยิ้มและพูดอย่างสบายๆ แท้จริงแล้วเขาเป็นผู้บัญชาการกองเรือที่คุ้มกันฉันไม่ใช่คนเจรจาการเจรจาจัดการโดยพวกเราทั้งห้าคนเขาเป็นเพียงผู้สังเกตการคุณไม่จำเป็นต้องสนใจ เอ็ดซึ่งนั่งอยู่อันดับแรกก็ตอบทันที แต่เอ็ดยังคงแปลกใจเล็กน้อยอีกฝ่ายกระตือรือร้นมากดูเหมือนว่าการเจรจาจะไม่ง่ายเกินไป ในเมื่อเจ้าพูดอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะพูดถึงการจัดการเจ้าชายทั้งเก้าในอาณาจักรของคุณเป็นหลัก คือเอาตรงๆนะคุณมีเงื่อนไขอะไรบ้าง มันง่ายมากคุณถอนตัวออกจากระบบสุริยะคุณยึดครองดินแดนต่างด้าวของเราทั้งหมดแล้วไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกมันทั้งหมด มันเป็นไปไม่ได้วันนี้ฉันสัญญากับคุณว่าพรุ่งนี้ฉันจะถูกจักรพรรดิประหารชีวิตมาเปลี่ยนเงื่อนไขกันเถอะ สหพันธ์ของเรามีเพียงเงื่อนไขเดียวเท่านั้นถ้าองค์ชายเก้าประสบอุบัติเหตุฉันไม่คิดว่าคุณจะทนได้ใช่ไหม ประโยคเดียวกันนี้องค์ชายทั้งเก้าตายแล้วองค์จักรพรรดิจะประหารชีวิตข้าพเจ้าแต่หากข้าพเจ้าตกลงที่จะถอนตัวออกจากระบบสุริยะองค์จักรพรรดิก็จะประหารชีวิตข้าพเจ้าด้วยดังนั้นเป็นการดีกว่าสำหรับคุณที่จะเปลี่ยนสภาพตามความเป็นจริงไม่อย่างนั้นจะเป็นไปไม่ได้มันยากจริงๆเอ็ดคิดในใจเงียบๆอย่างไรก็ตามสังเกตจากการแสดงออกทางสีหน้าว่าอีกฝ่ายไม่ได้คิดว่าอีกฝ่ายกำลังโกหกแต่ถ้าเป็นกรณีนี้จะไม่สามารถปล่อยอีกฝ่ายออกจากระบบสุริยะได้คือความตายอีกฝ่ายก็จะเลือกวิธีการตายที่มีชื่อเสียงดีด้วยเพราะการถูกขู่ล่าถอยนั้นไม่ถือเป็นชื่อเสียงแล้วความเจริญอยู่ที่ไหนล่ะเอ็ดอดไม่ได้ที่จะปวดหัวในกรณีนั้นจะเปลี่ยนเงื่อนไขเป็นการสงบศึกสิบปีได้อย่างไรในขณะนี้ลินแฟนที่กำลังนั่งอยู่ในตอนท้ายก็พูดขึ้นเอ็ดและคนทั้งสี่ที่เขาพามาด้วยหันหน้าไปมองหลินฟานด้วยความประหลาดใจขออภัยเราต้องหารือกันเป็นการภายในอะไรก็ตามในสถานีอวกาศแห่งนี้มีห้องอยู่แต่ละด้านซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับสถานการณ์นี้หลังจากที่สายตาของเอ็ดจับจ้องไปที่หลินฟานเขาก็เป็นผู้นำทันทีและเดินไปที่ห้องที่อยู่เคียงข้างเขาลินแฟนยิ้มอย่างขมขื่นและยืนขึ้นและเดินตามเข้าไปลินแฟนฉันจำได้ว่าบอกว่าคุณมาที่นี่เพื่อฟังลุงเอ็ดฉันคิดว่ามันจำเป็นสำหรับฉันที่จะต้องเผยแพร่ความรู้บางอย่างจากมุมมองของทหารไม่เช่นนั้นคุณจะตัดสินผิด ตกลงหลังจากได้ยินคำตอบของหลินฟานเอ็ดค่อยๆเปลี่ยนจากความทุกข์ในช่วงแรกไปสู่ความอยากรู้อยากเห็นเขาพลาดสิ่งสำคัญไปหรือเปล่าลุงเอ็ดทำไมคุณถึงคิดว่าเราสามารถเผชิญหน้ากันชั่วคราวได้ในตอนนี้ Advertise with Aries เนื่องจากเหลียงซิงเฉินทำร้ายพวกเขาในแถบดาวเคราะห์น้อยเมื่อหกปีที่แล้วพวกเขาจึงไม่เต็มใจที่จะทำสงครามกับเราในแถบดาวเคราะห์น้อยอีกครั้งก่อนที่พวกเขาจะแน่ใจใช่ถ้าอีกฝ่ายยอมถอนตัวออกจากระบบสุริยะสหพันธรัฐจะกล้าออกจากแถบดาวเคราะห์น้อยหรือไม่ถ้าไม่จะปล่อยให้อีกฝ่ายถอนตัวไปจะมีประโยชน์อะไรเออเอ็ดตะลึงกับคำพูดของหลินฟานใช่แม้ว่าอีกฝ่ายจะถอนตัวออกจากระบบสุริยะเราจะกล้าออกไปจากแถบกั้นดาวเคราะห์น้อยหรือไม่นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดมันเป็นกองเรือที่สี่เพียงแห่งเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ของสหพันธรัฐเมื่อออกจากแถบดาวเคราะห์น้อยคู่ต่อสู้จะส่งคืนปืนสั้นและจะไม่มีนักรบสำหรับมนุษย์อีกต่อไป คุณต้องรู้ถ้ามันไม่ได้อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยคุณปล่อยให้เรือรบ สองหมื่น ลำของเลียงซิงเชิญจัดการกับเรือรบ หนึ่งแสน ลำของผู้คนนี่ไม่ใช่แค่การมองหาความตายไม่ใช่หรือ ในพื้นที่ที่ไม่มีภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมเลยสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายแข่งขันกันคือประสิทธิภาพของเรือรบการก่อตัวของผู้บังคับบัญชาความสามารถในการโจมตีด้วยปืนใหญ่และการหลบหลีก หากความสามารถของผู้บัญชาการทั้งสองนั้นอยู่ไม่ไกลกันประสิทธิภาพของเรือรบก็เป็นปัจจัยชี้ขาด และทุกคนก็รู้ดีว่าเรือรบของสหพันธรัฐไม่ได้ก้าวหน้าเท่ากับเรือรบของ Ox Empire นี่คือเหตุผลว่าทำไมบาเนิร์ดและ ที เอ็น ยู เอ็น เอส ไอ ไม่เคยชนะการแข่งขันระหว่างกองเรือที่ หนึ่งถึงสาม ที่อยู่ติดกัน จำนวนเทียบกันไม่ได้ประสิทธิภาพของเรือรบเทียบกันไม่ได้ และไม่มีใครมีประสบการณ์ในการเป็นผู้บัญชาการมากไปกว่าคุณสามารถทำอะไรเพื่อชนะ แล้วมันสมเหตุสมผลไหมที่จะขอให้อีกฝ่ายถอนตัวออกจากระบบสุริยะตอนนี้ ไม่มีความหมายเลยไม่เพียงแค่นั้นแต่ยังทำให้การ์ดในมือของเขาเสียไปด้วย ลุงเอ็ดคุณควรรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์โค้งใช่ไหม เมื่อเห็นการแสดงออกของเอ็ดดูเหมือนว่าเขาอยากจะเข้าใจลินแฟนจึงพูดต่อ ฉันรู้ด้วยเหตุนี้ชายชราของคุณจึงกรีดร้องต่อหน้าฉัน เออ ชายชรายังคงมีด้านนี้อยู่ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันพูดนอกเรื่อง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ไม่ใช่การออกจากระบบสุริยะของอีกฝ่ายแต่เป็นเรื่องของเวลา เวลา ใช่เมื่อเครื่องยนต์โค้งของเราได้รับการติดตั้งอย่างสมบูรณ์นั่นคือเมื่อการตอบโต้ของเราเริ่มต้นขึ้นลุงเอ็ดก็ควรรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมด้วย เมื่อเราใช้งานในปริมาณมากความเร็วในการต่อเรือจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า แล้วเราต้องการเวลาจริงๆเหรอ ใช่แล้วเวลาไม่มีอะไรสมเหตุสมผลอีกแล้ว เอาล่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มเทอร์นอล ดอท คอม ฉันเข้าใจ ตอนนี้ฉันรับใช้คุณแล้วเจ้าเด็กน้อยผู้ชั่วร้ายทางการทหารผู้ชั่วร้ายในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์แต่วิสัยทัศน์ของสิ่งต่างๆยังคงชั่วร้ายอยู่ ที่ฮิลุงชมออกไปกันเถอะ ในไม่ช้าทั้งสองก็กลับไปที่โต๊ะเจรจา ขออภัยมันหยาบคาย ลุยต่อ ใช่แต่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้ไม่เช่นนั้นจะเสียเวลา อย่างที่ลินแฟนพูดแทนที่ด้วยการหยุดยิงสิบปี ฉันยอมรับเงื่อนไขนี้ได้แต่เมื่อไหร่คุณจะคืนให้องค์ชายเก้า โดยธรรมชาติแล้วมันจะถูกคืนหลังจากผ่านช่วงสิบปีไปแล้ว เป็นไปไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณข่มขู่เจ้าชายทั้งเก้าอีกครั้งในอีกสิบปีข้างหน้า แล้วไม่ทราบว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าคุณต้องการคืนในภายหลังฉันสัญญาไว้สูงสุดห้าปี และคืนตอนนี้ฉันสัญญาได้สิบปี ตอนนี้คืนไม่ได้แล้วแล้วถ้าคุณไม่ยอมรับล่ะ แน่นอนห้าปี ลิ้นแฟนไม่ต้องการฟังเนื้อหาเบื้องหลังอีกต่อไปมันเกือบจะเหมือนกับการต่อรองราคาในตลาดผัก ท้ายที่สุดแล้วลินแฟนไม่สำคัญว่าอีกห้าปีหรือสิบปีสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันอยู่ในขณะนี้นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าชัยชนะทางการทูตขั้นสูงสุด หากการเจรจาขั้นสุดท้ายคือสิบปีมันจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าการเจรจานี้คือชัยชนะของลินแฟนแต่ถ้าการเจรจาคือห้าปีมันจะรู้สึกเหมือนชัยชนะของ Ox Empire ตามการประมาณการของลินแฟนมีแนวโน้มว่าจะใช้เวลาเจ็ดหรือแปดปีในท้ายที่สุดในที่สุดทุกคนก็ถอยกลับและบรรลุข้อตกลง ตามที่ลินแฟนคาดไว้ข้อตกลงขั้นสุดท้ายระหว่างทั้งสองฝ่ายคือ เจ็ด ปี แต่เมื่อทุกคนกำลังจะลงนามในข้อตกลงอย่างเป็นทางการอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นอีกครั้ง